กับแควกกับคุดเนี่ย
คือแควกเรา คุดเราโจกลงลึกโจกลงลึกตะแควกเราแควกดิน
เดือนเลยคะ
ครับ
ชอบมันเป็นยังไงเราไม่รู้จักชอบ
อยู่ในไม่รู้จักชอบ หาหนคุดหลุมขี้ไม่แรง
เป็นยังไงชอบ
มันเป็นเล่ม
เป็นเล่ม
อันไม่ฟังแล้ว
เล่มมันมีกี่หน้าคะ
ไม่ใช่จะมุด ชอบเล่มเดียวหน้าเดียว
อ๋อมันเป็นยังไงอ่ะ
มัน ที่มันมีดำนั่น รู้จักไหมดำ
ที่ไว้ทุกดินเลยคะ
ดำชอบไม่ใช่ดำสิบล้อ
อ๋อแล้วคุณนี่ทงแบตเป็นอย่างเดียวเลยคะ
ไม่กับตะวันดูแลงวิช
เรียนสาขาวิทย์
ไม่พักเรียนเราเด็กในท่อง วิทย์เป็นเด็กเรียนดู
ฉันหมายถึงว่าวิทยาศาสตร์
ใครวิทย์กับศาสตร์เราก็วิทย์กับทั้ง ศาสตร์ไว้ผู้นั่งตั้งดูวิทย์ตีโปตะลุ วิทย์ปลือกับศาสตร์
เขาเรียกวิทย์ปลาเลยคะ
ครับ
การที่เราจะวิทย์ปลานี่เราต้องทำไงบ้าง
เราต้องหาหนอง
อะไรนะ
หาหนอง
ฮานอย
คนเวียดนามเลย หาหนองมันก็ไม่ใช่งานน้อย
หาหนองเราหาที่ไหนคะ
ไอ้แกบอกว่าหมอเตะโบงกูนี่อย่าเปรตนะก็มันน้องคุยได้หรอ
หาหนองเลยคะ
ครับ
ทีนี้พอเจอหนองแล้วอะ
พอพบหนองเราลงไปในหนองครับ จัดการเรือยาขึ้น บาวีบาเวทเรือขึ้นมันบอกหมด
อะไรบาวีอะ
ก่อนมาครับ พอแล้วนะกู ให้เธอเดินทางเลยลูกนะ
คุณลูกจะลาหลวงพ่อ ขอให้ท่านอาจารย์อยู่อาศัยที่วัดวายนี้รอคอยอ้อยใจเลยเจ้าค่ะ ลูกจะนำความสำเร็จมาสู่วัดหลวงพ่อ
เออการนำความสำเร็จมาสู่วัดน้องเต็น อาจารย์นี่ชื่อว่าอาจารย์บุญล้อมหลวงพ่อจะรอคอย
ค่ะ
ไปลูกไป
ลูกนมัสการลาเจ้าหลวงพ่อ
ผมไม่ได้สีนะสีนะ ผมไปเลยเดียวอ่าไปไหนต่อมาโชคดี ให้โชคดีมีใจ อันต้นไว้พ้นนะผมยอดรักเต็นมานะ ไม่ ไปนะกับเรานมัสการอาจารย์คนแกมาเรื่อยๆ ผมไปแล้วชี้นะ ชี้เออไปแล้วโชคดี เดินทางให้ไปปลาชนะมานแก้วกราดลงนะกับ ไว้พ้นมั้งเลยค่อยไปเร็ว ใกล้เจ้าโชคดีเดินทางตกน้ำไม่ไหลตกไว้ไม่ไหม ไอ้โยแกงกูปลัดบ่อโย แต่ปลัดบ่อเพื่อตกน้ำไม่ไหลยังไม่ใจเลยแต่ไม่ใจบ่อไปนะกลับกลับ ไปไหนโต๊ะเดินทาง ไปผมน่ะคนนั้นจะเออ
ถึงวัดราตายโยคีในตอนนี้มากราบไหว้ ทำนายบอกความทำตัวละสิ เราไม่นึงมาพึงวัดตายโยคี เพราะเบียร์ทางเราไม่มี ตอนนี้จึงได้มา
ยี่แก้วใหญ่กับผ้ากายมาก็รับ
ฮะ ไม่ปลื้มกับจิต